พลอยสวยพลอยซวยคิดจะหนีหน้าฉันเหรอเดี๋ยวจะเจอดีแน่ๆ ดูดีๆนะจ๊ะนี่คือของรางวัลสำหรับคนที่ตอบผิด
หนึ่งสองสาม
บี ร้านส้มตำเจอกันแน่ๆจ้า
หนึ่งสองสาม
บี รถไฟฟ้ามาหานะจ๊ะ
รอเฮ้ย
ที่เราเดาใจพี่จิ๊บได้ตรงข้ามดีเนาะ
หนึ่งสองสาม
เอค่ะห้องน้ำสิคะ นินทาฉันเหรอฉันได้ยินนะฉันรู้
ห้องน้ำหัวหน้าก็ได้ยินสิเธอ ไม่ช่ำเลย
อุ๊ยตาย เจอกันในห้องน้ำนะจ๊ะ
โอ๊ยมึงดูมึงดู อ๋อ
สบายดีแหละ
ขอบคุณหัวหน้ามากเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
บีค่ะบันไดหนีไฟ
ดีใจเหมือนไม่โดนโอ๊ยจะเลือกเองอยู่แล้วเชียว
ซุ่มกันอยู่ตรงบันไดหนีไฟเหรอ ร้อนแน่ๆ
โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ย
อุ้ยขนลุกขนลุกขนลุก
กำมือแล้ว แล้วแบไม่ได้เลยอ่ะ
เออใช่
หนึ่งสองสาม
เอสิจ๊ะห้องน้ำช่วยชีวิตคุณได้แต่ช่วยไม่ได้เมื่อเจอซูซานค่ะ
เจ้าไม่ถูก
ทำไมอ่ะ
ก็วิ่งไปไกลแล้วนะยังตามไม่เจอ
ฉันไม่ได้เห็นกล้องวงจรปิดเห็น ห้องน้ำ
โอ๊ย โอ๊ย
หนึ่งสองสาม
บีค่ะห้องครัวนอนสบายเปิดตู้เย็นนอนเลยนะจ๊ะ
โอ๊ยเจ็บอ่ะ
เท่าไหร่วะเออมันน่าจะ
หนึ่งสองสาม
เอค่ะ ก็บอกอยู่แล้วว่าขวาร้ายซ้ายดีโดนไปจ้า
โอ๊ยไม่ไหวแล้วอันนี้
สักสิบห้าก็ได้นะคะ
หนึ่งสองสาม
เอค่ะร้านน้ำปั่นอยากหวานใช่ไหมได้เจอดีแน่
โอ้ย
ๆนอกจากจะได้น้ำปั่นสั่นด้วยสิจ๊ะ
ว้ายดูมือหนู พอพอพอค่ะบอส
แล้ววันนี้ระดับความสวยกับความสวยของเราก็เท่ากันค่ะ
เท่ากันค่ะ พวกเราสองคนนะคะ ก็ฝากซีรีส์เรื่อง Unlucky Ploy ชีช้ำกะหล่ำพลอยด้วยนะคะพลอยซวยค่ะ
พลอยสวยค่ะ รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนฝากด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ